เจดาวเทียมรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนให้ราคาสูง ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนเจยินดีรับเช่าในราคาที่ท่านพึงพอใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระหล่อล็อกเก็ตหรือพระผงเจยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปเข้ามาทางไลน์ @j ดาวเทียมหรือสแกน QR Code ได้เลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจดาวเทียมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เจจะมาแนะนำนะครับว่าเหรียญมนต์พระกาฬแบบไหนที่เรียกว่าสวยนะครับ และสวยระดับฟอร์มประกวดเนี่ยเป็นอย่างไรควรดูตรงไหนบ้างนะครับ วันนี้เรามารับชมไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับมา เจมีเหรียญมนต์พระกาฬอยู่ 3 เหรียญเนาะ ก่อนอื่นนะครับ เจว่าสิ่งที่ เราควรดูก่อนเลยนะครับ ว่าเหรียญสวยไม่สวยเนี่ยคือผิวของพระนั่นเองนะครับ ผิวพรรณนะครับ หมายความว่ายิ่งทองแดงเนี่ยยิ่งเนี่ยไม่มีคราบดำเลยเนี่ยจะยิ่งถือว่าเป็นเหรียญสวยนะครับเนี่ยสมมุติว่าใน3เหรียญนี้นะเหรียญนี้ก็อาจจะมีนิดนึงนะครับเนี่ยอย่างเหรียญนี้ก็ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีรอยดำนะครับ ถ้าดูลักษณะของผิวพรรณนะครับเนี่ยดูความสวยงามหน้าหลังนะครับว่า เหรียญไหน มี ความดำน้อยที่สุดนะครับ ดำในที่นี้อาจจะไม่ได้แบบว่าดำจากการใช้นะแต่ว่าแบบเป็นดำบล็อกน้ำมันเนี่ยอย่างเงี้ยหลังสวยนะครับ อันนี้ก็สวยนะแต่ว่าอาจจะมีคราบแบบของบล็อกนิดนึงนะครับเป็นน้ำมัน
真是，
แล้วก็
我真的是这样。
เหรียญนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างสวยดีนะเนี่ย ถ้าในยกแรกนะครับเจก็จะมอง พระแบบประมาณองค์นี้กับองค์นี้นะครับถือว่าค่อนข้าง จะได้เปรียบนะครับ และสิ่งที่2นะครับ เรามาดู จมูกกันดีกว่านะครับเหรียญมนต์พระกาฬนะครับสิ่งที่ควรดูเนี่ยคือจมูกพระนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะ เนี่ยมาดูกันว่าจมูกโดนไหมนะฮะ อย่างนี้โอ้อย่างนี้ถือว่าโด่งเลยนะครับ ดูบริเวณปลายจมูกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าค่อนข้างโด่งแต่ก็อาจจะมีแบบปลายแบบนิดๆจริงๆนะฮะ นิดเดียวจริงอย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้เลยเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างสวยนะครับ มาดูเหรียญนี้กันบ้างฮะ โอ้เหรียญนี้โด่งเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหม โด่งเลยนะครับแต่ก็ยังถือว่า อาจจะมีปลายๆนิดนึงนะครับว่าอาจจะพอๆกับเหรียญอื่นนะ ดูเหรียญนี้กันบ้างฮะ เพราะเหรียญนี้มีโดนนะครับเหรียญนี้มีโดนนะครับแต่ว่า ก็เอาผิวพรรณเข้าสู้ ถ้าเจมองนะครับเรื่องของจมูกเนี่ย3เหรียญพอกันเลยนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ3เหรียญนี้ก็ถือว่าพอๆกันนะครับสภาพเนาะ จุดที่3นะครับที่ควรชมนะครับนั่นคือโค้ดนั่นเองนะฮะ เรามาดูโค้ดของเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับต่อโค้ดค่อนข้างเต็มใบนะครับชัดเจนดีมากเลยนะฮะ สวยนะครับเนี่ยเวลาดูโค้ดนะครับดูว่าโค้ดเนี่ยจะเต็มใบหรือเปล่าเนี่ยแบบนี้ถือว่าสวยนะครับโค้ดเต็มใบชัดเจนดีนะ มาดูเหรียญนี้กันบ้างนะครับ นี่เห็นไหมโค้ดมีขาดนิดนึงนะครับเนี่ย บริเวณตรงหัวนะครับก็ถือว่าเกือบสวยนะครับ มาดูเหรียญนี้ โอ้เหรียญนี้โค้ดขาดนะครับ เนี่ย ถ้าโค้ดนะครับสิ่งที่เจมองนะครับ
中的最小门。
องค์กลางนี่ชนะขาดเลยนะครับเพราะว่าไม่มี โค้ด ที่ มีตำหนินะครับเนี่ย เหรียญกลางก็ถือว่าได้ไปนะครับด้านความสวยนะอ่ะ และสิ่งไหนที่เราควรดูอีกนะครับนั่นก็คือนะ ดูว่าเหรียญเนี่ยมีตำหนิไหมนะครับ ดูชัดๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราดูว่า เหรียญเนี่ยเรียบร้อยดีไหมมี การปั๊มแล้วแตกไหมมีขยื่นไหมอย่างเงี้ยนะฮะ พยายามส่องก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยเราดู เหรียญไม่มีขยื่นนะไม่มีการปั๊ม แตกนะอะไรเงี้ย บางเหรียญเนี่ยปั๊มแรงนะครับทำให้เหรียญแตกลานได้นะครับ ซึ่งเท่าที่เจดูนะอันนี้แบบไม่ต้องส่องเยอะนะครับก็3เหรียญนี้เนี่ยเจมองว่าไม่มีการปั๊ม ให้แตกนะครับก็ถือว่าคะแนน สูสีกันไปนะครับ อ่ะ สรุปแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าแข่งกันนะ3เหรียญนะครับ เจขออนุญาตนะครับเลือกผู้ชนะนะครับ โดยผู้ชนะที่เจมองว่าอันดับที่1นะครับก็คือ เหรียญนี้นะครับ และเหรียญที่2เป็นเหรียญนี้นะครับเหรียญที่3เป็นเหรียญนี้เนาะนะครับ <laughs> ก็อาจจะ อยู่ที่ดุลพินิจละกันนะครับของเจเองนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับหากพี่ๆท่านใดขัดแย้งนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เจมองเนี่ยคือผิวพรรณองค์นี้นะครับดีนะครับจมูกพอกันนะครับ ผิวพรรณองค์นี้ชนะจมูกพอกันนะครับ โค้ด2องค์นี้พอกันนะครับองค์นี้เนี่ยอาจจะแพ้เรื่องผิวพรรณแต่ว่าได้โค้ดอย่างเดียวนะครับ ซึ่งเจมองว่าภาพรวมแล้วเนี่ย ถ้าพอกันหมดนะครับ เหรียญนี้ก็ชนะอย่างเดียว <laughs> ก็คือที่ผิวพรรณนั่นเองนะครับเพราะว่าจะดูไม่ค่อยมีดำแล้วก็ไม่มีขยื่นเป็นปกตินะครับ ก็เจมาสอนนะครับวิธีดูเหรียญสวยๆนะครับถ้าพี่ๆมีเหรียญเนี่ยลองเทียบกันดูนะครับว่าเหรียญไหนสวยเนี่ยเอาไปประกวดได้เลยนะครับพระฟอร์มนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในฟอร์มประกวดได้แล้วนะครับประกวดเนี่ยเจว่าต้องมีรางวัล
我真的是。
นะครับถ้าพระไม่มีดำเลยแต่ว่า ถ้าประกวดงานใหญ่ๆเขาจะต้องแกะเลี่ยมนะครับเพื่อดูเหรียญอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ได้ความรู้นะครับยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้เจด้วยนะครับท่านใดมีพระหลวงปู่หมุนนะครับเหรียญมนต์ประกาหรือพระอื่นๆต้องการปล่อยนะครับทักเจมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโทรข้อความหรือว่า LINE นะครับ อยู่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับสวัสดีพี่ๆด้วยนะครับ